สวัสดีครับเพื่อนทุกคนนะครับนะก็ กินข้าวเย็นครับกินข้าวเย็นครับทุกคนวันนี้ได้ไก่ทอดนะครับนะ ไก่ทอดแล้วก็ข้าวเหนียว นะครับ มาก็กินข้าวเย็นนะครับนะ อืม อร่อยทุกคน ง่ายที่สุดเลยนะมันคือไก่ทอดทุกคนนะ การกินข้าวทุกคนนะอย่าไปซีเรียสนะครับนะ เราได้ของกินได้แล้วก็อิ่มท้องนะครับนะ กินไปเถอะนะครับนะยิ่งถูกยิ่งดีนะครับนะ ของแพงเนี่ยนานๆทีได้ทุกคนนานนานๆกินทีของแพงนะครับนะ เพราะว่า ทุกวันนี้เนาะ ค่าของกินมันสูงนะครับนะ เราต้องประหยัด นะครับ ไฟฟ้าก็ขึ้นราคาน้ำมันก็ขึ้นราคาแก๊สก็ขึ้นราคา สินค้าทุกอย่างนะครับผมขึ้นราคาทุกอย่างเลย ครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะต้นทุนการผลิตหรือเปล่านะแต่เป็นเพราะ เอ่ออะไรนะ พวกหัวอาหารแพงนะครับนะ พวกเอ่อปุ๋ย แพงนะครับ ยาฆ่าแมลงแพงอย่างนั้น นะครับ ก็เลยทำให้ราคาสินค้าทุกอย่างนะครับ มีราคา สูงขึ้นกว่าปกตินะครับนะ ยิ่งข้าวทุกคนครับเนาะ ข้าวเปลือกตอนเป็นข้าวเปลือกนี่นะครับไปรับมาจากชาวนาใช่ไหมเอามาขาย ตัวละสองบาทสามบาทนะ พอมาสีเป็นเม็ดขาวๆเนี่ยทุกคนใช่ไหม โลละเท่าไหร่โลละยี่สิบสามสิบบาทนะครับนะนี่ต่างกันเยอะเลยทุกคนทำมา ชาวนาเนี่ยแต่ว่าต้นต้นทุนน้อยนะทุกคนนะครับ แต่ลงทุนก็เยอะนะนะครับนะ ค่าเมล็ดพืชนะนะ ค่าน้ำมันรถบานไถนะครับทุกคนนะ ค่ารถขนส่งอีกนะแล้วก็ ค่าปุ๋ยค่ายาทุกคนนะ ยายาฆ่าแมลงนะครับนะ นี่แหละมันเลยทำให้ชีวิตชาวนานะลืมตาอ้าปาก ยากทุกคนนะ หรือพวกพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบเยอะ ช่วงนี้ก็อยู่กลางคืนแล้วนะ ก็ช่วงนี้ก็เยี่ยมเพื่อนน้อยถ้าผมคนแต่ว่าก็เธอเยี่ยมทุกวันนะครับนะ นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากประสบความสำเร็จนะครับนะ เหมือนช่องใหญ่เขานะครับนะ นะครับ กินเพื่ออยู่ครับไม่อยู่เพื่อกินนะครับ เพื่อให้อยู่ในสังคมนี้ได้นะครับ ให้มีแรงสู้ต่อในสังคมนี้ได้นะครับ อาหารราคา สองร้อยสามร้อยอย่ากินเลยทุกคนนะ เปลืองเปล่าครับ แต่ว่าถามว่าอร่อยไหมนะครับคนที่ชอบก็อร่อยนะครับ คนที่ไม่ชอบก็ อร่อยแต่ว่า ไงล่ะ มันแพงทุกคน เอาละทุกคนก็ไว้ใช้ไหมครับผมไว้เจอกันพรุ่งนี้ทุกคนสวัสดีครับผม